หนึ่ง สอง สาม
เจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับถวายต้นเงินต้นปัจจัยบำรุงวัดวาพระศาสนานะครับวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ
สา ธุ นิพพานะปัจจโย โห
ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ตุ เอาใกล้วันไหนถวายเด้อบัดนี้เด้อ
เด้อ ต่อไปนะครับเป็นการถวายต้นเงินต้นปัจจัยนะครับหลังจากถวายต้นพระ
ใกล้รูปใดก็ถวายโลดบัดนี้
เอาผ้าไตรจีวรนะครับเพื่อเป็นผ้ากฐินนะครับคณะสงฆ์ได้เอาปโลกเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่
ส่วนผัดร่องจะถวายน้ำหลังเด้อ
เด้อนี่นะครับ นี่นะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
อ้าวญาติโยมบัดนี้
ญาติโยมเขาตั้งใจนะครับ นำเอาต้นเงินต้นปัจจัยที่หามาได้ด้วยพละกำลังเรี่ยวแรงนะครับมาถวายเพื่อบำรุงวัดวาพระศาสนานะครับวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงแห่งนี้นะครับ เด้อ
เออพัดร่องเอาไว้น้ำหลังก่อนก็ได้เด้อ
เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะชุลมุนนิดนึงนะครับ
จะให้พี่น้องสาธุน้ำ เนียนบ่โยมพอ
<laughs>
เอาไว้น้ำหลัง เออจะให้พี่น้องสาธุน้ำ
นี่นะครับนี่
เออ
มาหลายฝ่ายหลายทางด้วยกันนะครับขอโทษขออภัยที่
ยับไปน้อยยับไปน้อยมาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้เออ
ถ่ายภาพได้ไม่ทั่วถึงนะครับ เด้อ ถวายรูปไหนก็ได้นะครับถวายเข้าเป็นสงฆ์นะครับ เด้อ อุ้ย พระผู้ใหญ่คือบ่ <laughs> นี่นะครับเนี่ย ขอโทษขออภัยนะครับเป็นภาพจริงนะครับ บรรยากาศจริงๆนะครับนี่ ด้านนี้ก็มีนะครับโยมนำต้นเงินต้นปัจจัยมาถวายบำรุงวัดวาพระศาสนาวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ
จานน้อยเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นฝากปัจจัยมาร่วมบุญเนาะ <laughs> โอ้
พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับเจ้าคณะอำเภอศรีสงครามนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ
เพิ่นฝากปัจจัยมาว่าซั่น
เมตตามาร่วมบุญกุศลนะครับและก็
เออเอายกถวายให้เบิดซะก่อน
นะครับ นำกล่าวด้วยนะครับ นำกล่าวถวายผ้าไตรจีวรนะครับเพื่อผ้ากฐินนะครับ
จังค่อยสาธุพร้อมกันอีกเทื่อนึง
ถวายผ้ากฐินนั่นแหละครับ
สาธุ เอาบ่ฟ้าวดอก ยังเวลาหลายอยู่ เออ ให้ใจเย็นๆใจสบายสบายเด้อ อ้าวหมดหรือยัง ยังอยู่เนาะ
โอ้สิบโมงสาม
อ้าวโอ้พูนหยวน
สิบโมงยี่สิบหกนาทีนะครับ
นางไหวบ่เนาะบัดนี้
เออ คุณตานะครับ
เออเอา
ขออนุญาตถ่ายภาพคุณตานะครับ <laughs> นะครับญาติโยมนะครับรวบรวมจตุปัจจัยนะครับมาร่วมบำรุงวัดวาพระศาสนานะครับ
เออยกมาเด้อบัดนี้เด้ อ
วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตาด้านนี้ก็มีนะครับนี่ ขอโทษขออภัยถ้าถ่ายภาพได้ไม่ทั่วถึงนะครับ เดี๋ยวญาติโยมทางบ้านก็อนุโมทนาสาธุการด้วยกันนะครับ ไม่ได้มาทำบุญด้วยก็เอาจิตเอาใจนะครับ ถวายร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับ นี่นะครับนี่ต่างคนก็ต่าง รวบรวมจตุปัจจัยมานะครับ วันนี้ถ่ายวิดีโอจนแบตหมดไปหนึ่งเครื่องแล้วนะค้รับ
โอ เอาสาธุอีกท่านหนึ่งสักวันเนาะกับคุณยาย
นี่เครื่องที่สองนะครับ
คุณยาย แย้มเนาะเอาหนึ่งสอง สามสา ธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ เอาส่วนที่เหลือโยมเขาถวายอีกแบบนี้ โอ้ คุณแม่แย้ม นั่งรถเข็นเลยแบบนี้ เอาพัดล้องบัดนี้เอายกพัดล้องไปถวายบัดนี้หาพัดบ่
มีการถวายพัดรองด้วยนะครับนี่ห้าพัดด้วยกันนะครับ สิบบ่
เอ
สิบพัดนะครับ
อเอาเอาใจทำบุญนี่อิ่มใจ
ปีหน้าค่อยรับพัดประโยคสามนะครับ
เอายกยกบัดนี้ยกน้ำกันโลดเอาซอยกันยก
<laughs> หลุดมือเลยนะครับสงสัยจะพูดผิดแล้วนะครับเนี่ย
พร้อมกันโลดเอาเออนั่นแหละนั่นแหละ
เด้อ นี่นะครับถวายพัดรอง่นะครับไว้ใช้ในพิธีตางๆนะครับ
หนึ งสองส่าม สา ธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ โอ้ จาก ขอนแก่นเลยเนาะ
พัดรองจากขอนแก่นนะครับ
เออ
พระอาจารย์
เริ่มเลยเอา
ด็อกเตอร์หนุ่มนะครับ
แม่ชีมาทางนี้จะหน่อยนะแม่ชี
ฮะ สองพันเจ็ด อันละสองพันเจ็ดเนาะ
ลูกลูกตัวเลสาตัวเลตัง
แพงที่สุดขาตั้งเกิดขาตั้งพัดนะครับ
เออหลีกทางแม่ชีมาจากเบิด
นะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเปิดโอกาสให้แม่ขาวแม่ชีนะครับเป็นตัวแทน คณะสงฆ์และญาติโยมคุ้มวัดบ้านเกาบอนะครับ
เอาให้แม่ชี
เด้อ นะครับได้สิทธิพิเศษนะครับ
เป็นตัวแทนคณะสงฆ์และญาติโยมผู้ว่าบ้านเก่าบอ
แม่ชีอุดรนะครับโยมพี่สาวของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เอออันนี้จัง อันนี้จังให้คณะสงฆ์ถวายซะ
เป็นสองต้นนะครับ
เออ
สองต้นต้นเงินต้นปัจจัยนะครับ
เอาแม่ชีถวายหนึ่ง สอง ยกแม่ถวายแม่ สาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
เมื่อยแล้วบ่
อันนี้เอาส่วนคณะสงฆ์นิมนต์
นะครับ หลังจากแม่ชีถวายแล้วก็เป็นทีของคณะสงฆ์นะครับ
น้ำกันเจ้าเบิดหลังแม่น
นะครับ พระอาจารย์มหาธนศักดิ์มหาปุญโญนะครับเจ้าคณะตำบลผาน้ำย้อยจากร้อยเอ็ดนะครับ
เอาบัดนี้ต้นทวัดบ้านกบอีกเด้อเอาทั้งพระสงฆ์ก็ดีเอาน้ำกันน้ำกันละ
เอามาร่วมบุญด้วยนะครับ นี่ต้นทางวัดบ้านเก่าบอนะครับคณะสงฆ์นะครับ
หนึ ง สองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ
อาจารย์พระครูวิจิตรสุตาธิคุณนะครับ
เอาไม่ออกก็
เจ้าคณะตำบลศรีสงครามนะครับบ้านปฏิรูปนะครับ
ยกหมอนไปถวายให้แน่
ก็มาร่วมบุญด้วยนะครับ
นั่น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 
พระเดชพระคุณหลวงตายังนำหมอนนะครับ จากวัดบ้านกบอนะครับ
เอาแบบนั้นเลย
มามอบให้นะครับที่วัดบ้าน
เออ ไปสาขาตัวน้ำกันอีกสุดท้ายได้บัดนี้
ศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนี้ด้วยนะครับ นะครับ ชีวิตจะได้มีแต่ความสงบร่มเย็นนะครับ ถวายหมอนนะครับ นอนมาเลยนะครับ
เออ เอา
<laughs>
เออเอาเอาบุญน้ำกันวัดสุคนเด้อ
บ่ให้ นอนจังได ถวายแต่หมอนกับผ้าห่มมาให้
หนึ่ง
นั่น
สอง
ถวายหมอนชีวิตจะได้นอนมานะครับ
สาม สาธุ
โยมพ่อพัดนะครับเป็นตัวแทนของวัดบ้านกบอนะครับ
นิพพานะปัจจโย โห ตุ
โชเฟอร์ของพระเดชพระคุณหลวงตาพันนิพงษ์แก้วลีนะครับ
ต่อไปนิมนต์